สวัสดีค่ะ คุณครูจะแนะนำการใช้โปรแกรม code dot org นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วเด็กๆก็พิมพ์คำว่า code dot org นะคะ ตอนนี้ของคุณครูมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเด็กๆยังไม่มีนะคะ พิมพ์ code c o d e dot org แล้วก็กด enter ไปนะคะ บรรทัดแรกเลยค่ะ code dot org นะคะ ประโยคที่ยาวๆด้านบนนี้ เราคลิกตัวนี้ค่ะ ก็จะเข้าไปสู่หน้าตาของโปรแกรม code dot org นะคะ เลื่อนไปด้านล่างค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ ให้เลื่อนลงไปจนสุดหน้าจอค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดภาษานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ โหมดภาษาอยู่ตรงนี้นะคะ มุมด้านล่างขวามือค่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ภาษาไทยก็จะเลื่อนลงไปเกือบสุดท้ายเลยนะคะ เมื่อเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเลื่อนมาตรงนักเรียนนะคะ นักเรียนสำรวจบทเรียนของเราทั้งหมด แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปก็จะเจอนะคะ หน้าตาของหลักสูตรต่างๆของเด็กๆนะคะ คุณครูจะพาพวกเราไปช่วงเวลาของโค้ดค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่วงเวลาของโค้ด แล้วก็ให้คลิกตรงดูเพิ่มเติมค่ะ ก็จะมีการเขียนโค้ด dot org เยอะแยะเลยนะคะ แต่วันนี้อยากให้พวกเราไปทำเกมเขาวงกตสุดคลาสสิกให้เสร็จก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ที่เราเรียกว่า Angry Bird นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หน้าจอแรกที่จะเห็นเมื่อคลิกเข้าไปก็จะเป็นการแนะนำการเรียนในบทเรียนนั้นๆนะคะ ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราก็กดคลิกกากบาทออกไปเลยค่ะนะเริ่มนะคะ แล้วก็เริ่มเล่นเหมือนที่พวกเราเล่นในชั่วโมงกันนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ด่าน ช่วงเสาร์อาทิตย์ ถ้าใครมีเครื่องมือที่พอเข้าไปเล่นได้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจไปจนถึงด่านที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะมีเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ เขาก็จะให้เราพิมพ์ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อย่าลืมเซฟไว้นะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ถ้าใครว่าง ไปเล่นฝึกฝนการเขียนโปรแกรมจาก code dot org กันนะคะ ถ้าใครไม่พร้อมไม่เป็นไรนะ เราก็มาเรียนกันในชั่วโมงนะคะ คุณครูก็จะทบทวนให้ และก็จะให้พวกเราได้ฝึกเขียนโปรแกรมจาก code dot org กันในชั่วโมงหน้าอีกครั้งค่ะ